สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องแอแอนั่นเอง
ติ๊งตอง
เฮ้ย ทุกคน เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นไง ที่วัดไข้อยู่หน้าประตูเลย นี่ เฮ้ย โห ทุกคนนี่มาจากจีนเลย เดี๋ยวเราไปแกะกันดีกว่าค่ะทุกคน ไป ตอนนี้นะคะแล้วก็ได้มาแล้วนะคะ คือเมื่อกี้นะคะ ยี่สิบบาทเองค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ กี่บาทนะคะแบบว่า
ไม่รู้แม่ซื้อมา
อ้าวเหรอ นะคะ ก็แค่นั้นนะคะ นี่นะคะ
เขามาส่งให้
นี่ คือใคร
ไปรษณีย์มาส่งให้
เออไปรษณีย์นะคะ อันนี้นะคะ ที่วัดไข้เนี่ยที่เราเห็นในเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะ เออ เดี๋ยวเรานะคะคืออยากเปิดแล้วทุกคน เดี๋ยวเราขอเปิดก่อนนะโอ้แพ็กเกจสวยมากค่ะทุกคนเนี่ยดูดิ หนักหนักหน่อย มาแกะกันแกะยากนะเฮ้ย โอ้ my god ทุกคนไปเชียร์กันเฮ้ย เอานี่นี่ค่อนข้างแน่น มันก็จะให้มานี่เขาเขาใส่ถ่านให้แล้ว ทุกคนเขาใส่ถ่านให้แล้วแน่เลย เพราะมันในนั้นมันเหมือนมีถ่านอยู่ เฮ้ย เปิดไงอ่ะนี่มันมาแบบเนี้ย เปิด นี่ไง นี่ แล้วก็โง่อยู่นานนะนี่กดที่เขาใส่ถ่านให้แล้ว นี่นี่ไงเออนี่ไงของเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ เซเว่นอีเลฟเว่นเดี๋ยวนะคะ เรามีไอ้ตรงนู้นนะคะ เป็นขาตั้งกล้องนะคะ เอาไว้ถ่าย TikTok นะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปเอ่อเอาวันนี้นะคะ ไปเอ่อวางตรงนู้นเลยดีกว่าที่ที่มันขาตั้งนะคะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
เฮ้ย อ้าว ต้องวัดไข้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ต้องวัดไข้ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
เข้าบ้านต้องวัดไข้ค่ะ
ล็อกได้ไหมคะ
ฮะ
ล็อกได้ไหมคะ
ล็อกเลยค่ะ
อ้าว มัน มันสแกนไม่ติดอะค่ะ
อ้าว ยังไม่ได้เปิดค่ะ
มันเปิดตรงไหนเหรอคะ
เปิดปุ่มเลยค่ะ เปิดปุ่ม
ตรง ตรงนี้เหรอคะ
ค่ะ
สามหกจุดหกค่ะ
ใช้หัวค่ะ
เอาเอา
เราจะไม่ใช้มือค่ะ
เอาทำไมอะคะ
เพราะใช้มือมือบางทีเราจับของร้อนมา อุณหภูมิก็จะไม่เท่ากันที่จับแก้วน้ำมา
อ๋อได้
เย็นแต่หัวเราไม่ได้จับอะไรค่ะมันจะดีกว่าค่ะ
อ่ะได้ค่ะ สามหกจุดหกค่ะ
โอ้ยดีค่ะ
มือเท่ากันเลยค่ะมือกับหัวเท่ากันเลยค่ะ
เป็นไงฮะอุปกรณ์ชิ้นนี้
อุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะก็ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะช่างมันเถอะค่ะ <laughs> เข้ามานะคะต้องสแกนอันนี้ก่อนนะคะเราปิดเครื่อง อันนะคะแล้วก็ไปล้างมือค่ะ ต้องล้างมือด้วยเหรอคะ
ล้างสิคะ
ทำไมอะทำไมเหรอคะ
ฮะ
ทำไมเหรอคะ
ไม่รู้สิ
อ้าว
เพื่อไม่ให้มีโรคโควิดไง ตอนนี้โควิดระบาดในประเทศไทย
อ๋อ อ๋อมีมีคนตายไหมคะ
มีคนตายเยอะเลย
กี่คนนะคะ
ตอนนี้ประเทศไทยมีเป็นหมื่นแล้วที่ติดเชื้อ
โอ้ my god ทุกคนทุกคนต้องระวังนะนะคะ เพราะว่าโรคโควิดนะคะมันเป็นอันตรายต่อเรานะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะนี่ทุกคนเราต้องใส่แมสล้างมือล้างมือให้สะอาดแล้วก็ ถ้าไม่มีน้ำเราสามารถเอาเอาเจลแอลกอฮอล์บีบใส่มือและล้างได้นะคะ บ๊ายบาย